อยู่ทางโน้นถูกไหม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่ดวงพรจะพามา ก่อไฟ ต้มมันนกกันจ้ะ แม่ดวงก็จะพามาก่อไฟเนาะค่ะเนาะ จะลองเพลงให้ฟังพร้อมจ้ะ ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ เบยพี่น้องเป็นตาฟังว่าพี่น้องเสียข่อยเป็นตาฟังว่าลองได้ซ้ำนั่น ลองไปกูหันก็บ่ได้อีกแล้วมาดังไฟต่อ อยากลองไปกูหันอยู่ก็ลองบ่ได้ <laughs> ลองบ่เป็นลองได้ซ้ำนั่น <laughs> มาพี่น้องเฮา มาเป็นคนดังมาเป็นคนดังมาเป็นคนดังไฟค่ะเป็นคนดังไฟเนาะ มื้อนี้ มานำเสนอใน เมนู ต้มมันนก คุณน่ะ คุณน่ะพี่น้อง หลายบ่คุณน่ะ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้กินพี่น้อง เห็นนะมันนกได้นี่มันนกบ้านเฮาได้พี่น้องมันนกหรือว่าอีกบางคนก็จะเรียกว่ามันลำเทียนเนาะเนี่ยมันนกเนี่ย มันหายากนะคะใกล้จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเนี่ยมันนกค่ะมันนกใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว โอ้โอ้โอ้พี่น้องเอา เอามาดังไฟกันเนาะเฮามาเป็นคนดังได้เหมือนนี้เฮามาเป็นคนดังค่ะเป็นคน เบ้ยพี่น้อง มันหยังนี่เจ้าหูบ่มันนกได้นี่พี่น้องมันนก คุณน่ะมีแต่หัวใหญ่ๆ เลือกกินแต่หัวใหญ่ๆ เอาไปใกล้ๆมาไปใกล้ๆ ลงมาซูมดูใกล้ๆล้างมันกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะล้างมันกันพี่น้องเคยกินบ่มันนกได้นี่ มันนก มาล้างมันนกกันเนาะมีแต่หัวงามๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ค่ะ เอฟ ซี ส่งมาให้ เอฟ ซี ส่งมาให้มาล้างมันกันพี่น้องเฮา เอ้าซ้ำนี่ก็พอซะก่อนเนาะแต่สิกินบ่เบิด ล้าง อ่ะมาล้างมันน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เคยกินบ่พี่น้องเนี่ยน่ะเคยกินบ่จ้ามันนี่นะ ล้างมันกันค่ะ โอ้ยหัวนี่ใหญ่แห้งเด้ เนี่ย เป็นธรรมศาสตร์ดี ล้างใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ได้ใกล้สิแล้วแล้วน้ำหนึ่ง อ่า คือบุลนบุรุปุปักเลย อีกหน้ามันจะสิบ่เนี้ย โอ้ย อ่ะ stop ก่อน stop ก่อน โอ้คุณนะ มีแต่อันงามๆเด้คุณนะ มีแต่อันงามๆโอ้ เบิ่งละหัวนี่มันคือเป็นจังซี่ โอ้หัวนี่บ่เป็นตะกินอ่ะเฮาก็มาหักลงหม้อเลยต้ม ต้มเลยพี่น้อง หักลงหม้อ หักลงหม้อเลยค่ะ บ่ยากจักดีค่ะต้มค่ะ ต้มเลยค่ะ ลงหม้อต้มสบายเลยพี่น้อง นี่ บ่ต้องไปคิดยาก ต้มเลยค่ะนี่เห็นบ่ อยู่ทางโน้นทีนี้ ต้มเอาใส่หม้อแล้วค่ะพี่น้อง ต้มเรียบร้อยค่ะมันนก นะไฟก็ควนต้มฟืนเนาะค่ะเนาะเตาเตาแก๊สก็เปลืองแก๊สเลยใส่ใส่ฟืนนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ